ครับชื่อฮงนะครับ
อ๋อมันต้องเสียงนุ่มๆใช่ไหม
สวัสดีครับวิลเลียมนะครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ บางคนอาจจะวิ่งเข้ามาเพราะเห็นคนวิ่งตามกันมานะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับเลโก้ LYKN นะครับ อ่า เอาละ ตัวใหญ่ยอมด้วย ก็สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ที่วิ่งเข้ามาไม่ได้มีของลดราคาแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นเป็นวงบอยแบนด์วง เอ้ย คุณจักรพัฒน์นั่นเนี่ยคุณกำลังจะเป็นนักร้องสามล้านวิวแล้วคุณขำผมแล้วคุณจักรพัฒน์ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วลูกกระเดือกพี่นัทเดี๋ยวนี้ภาพสุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนรอผมแนะนำตัวแป๊บนึง รอแป๊บนึงผมคิดไม่ออกแล้วคุณจักรพัฒน์ สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับผม
ผมชอบคุณว่ะสุดยอดเลย
อ้าว
ไม่จิ้นไม่จิ้นไม่เอา ไม่เอา
โตขึ้นโตขึ้น
อ่านี่เป็นครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกหรอครั้งแรกของปี ที่เรามาพลรวม พี่พี่โอไม่ฟังเลยพี่โอจะพูดของพี่โอเลย
ไม่ก็ครั้งแรก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งแรก อ่า ปีนี้ปีอะไร
สองพันยี่สิบสี่
อ๋อก็พูดแล้ว
แบบนักสัตว์นักสัตว์
อ๋อปีนักษัตรปีอะไร ปี มังกรหรือมะโรงวะ มังกรอ๋อ อ๋ออันเดียวกันอันเดียวกัน
มะโมง
อ่ะ เออ เอออืม อะไรอ่ะ คุณอยากให้พวกเราห้าคนทำอะไรกันครับ
ร้องเพลงภาพสุดท้าย เอาปะ
เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว ขอจะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน
เออไม่คุณมีไมค์ไงผมก็คุณลองสิเขารออยู่แล้วไม่ได้ทิ้งเลยเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มันสุดสุดใช่แล้วมันไปเลยพี่เอาใหม่เอาใหม่ขอเสียงให้เลโก้อีกทีหนึ่งนะครับผม
จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำ
เอ้
อ่า
ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลย นักร้องหล่อมากคุณวิลเลียมคิดยังไงคำถามนี้ครับนักร้องหล่อมาก ก็เป็นคำถามวะ ขอโทษครับ ขอโทษครับไม่ได้ออกอีเวนต์นานมันก็จะแบบ
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
คือเอาสมาธิไปอยู่การร้องเพลงหมดแล้วร้องเพลงไม่เพี้ยนแต่พูดเพี้ยนหมดแล้วตอนนี้ ครับผม อ่ะ อ่ะก็ เออ เนี่ยแล้วมันนึกอะไรไม่ออกก็มองหน้าแล้วก็เอาไมค์ให้แล้วพอผมไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนก็มาซ้ำเติมผม เห็นไหมผมอ่ะ ผมคือตัวโดนอ่ะทุกคน
เป็นคนโดนเฉย
อ่ะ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 
เป็นคนโดนเฉย
อ่ะเราเป็นคนเฉยอ่ะให้วิลเลียมพูดหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ภาพสุดท้ายจะสามล้านวิวแล้ว
นี่คุณไม่มีอะไรจะพูดผมเลยคุณเลยโยนมาใช่ปะ
ถูก
ก็ เอ่อรู้สึกว่า
อืม
รู้สึกอะไรอ่ะ
ตอนนี้มันต้องเป็นของคุณแล้วรอคนอื่นมีเพลงเดียวก่อนก็จะแบบสลับสลับกันไป
ถามใจ ก็ขอบคุณมากๆครับตอนนี้ก็ไม่รู้กี่วิวแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support ตลอดแล้วก็ฟังเยอะๆนะครับก็จริงๆก็ฝากเพลงภาพช้าด้วยครับแล้วก็เออซีรีส์ด้วยนะครับก็ Final อี พี แล้วใช่ครับก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ ฝากเพลง LYKN ด้วย เพราะเพลง LYKN ก็เพราะไม่แพ้กันเหมือนกัน เออ อะไรพูดอะไรใครพูดอะไรเมื่อกี้ เอ่อ มาพูดถึงว่าเอ่อ ปีนี้ ปีนี้ปีมะโรง ไม่มีอะไร
มีใครชงไหมครับ
อ่าจริงเหรอ ครับ